จักจอกจักแก้วบ่ได้บ่
ซื้อก็ไปขายเลย
บ่โอ้ สบายดีสบายดีเพราะว่ามื้อนี้ <laughs> ค่อยสิพา พี่พาน้องขึ้นไปตลาด โอ้เขาจี้หลายเนาะ <laughs> เปิดร้านใหม่บ่ โอ้มื้อหน้ามาซื้อสร้อยโอ้ขนมไข่มีเพียบพี่น้อง ขนมไข่เนาะ ไปมากอะเห็นแวะก็ซื้อได้เนาะร้านเพิ่น ขนมไข่เพียบ สิพาพี่พาน้องขึ้นตลาดหลักสามตอนเช้า โซนหน้านี่สิเป็นทางเข้าที่ว่าไปในตัวเมืองเนาะที่ว่างานบุญทรงเรือ หรือออกพรรษา มื้อนี้ก็ วันที่13เนาะ เดือน10สิงหา2024พี่น้องเฮา บ่าวแปงบ้านนาก็ยังสิได้เข้าไปอัปโหลดอยู่ เพื่อให้เบิ่งเนาะบ่ได้ไปละหลายมื้อแล้ว มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นไปตลาดหลักสามซะก่อนเนาะ เพราะว่าตลาดนี่เพิ่นจะ ปรับปรุงบูรณะใหม่เนาะ ขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นโซนที่สองที่ว่าประตูทางเข้า บนรถกระตุกลงมาเนี่ย ส้มกันยาวๆเลยพี่น้องเฮา เนาะ ตอนเช้าถือว่า คนเพียบพี่น้อง ตอนเช้านี่คนหลาย ที่ว่าการซื้อขาย เพิ่นจะซื้อเป็นตลาดซื้อขายเนาะ ตอนเช้าแล้วแม่นเริ่มเปิดแต่ประมาณบ่ายโมงถือว่ามีคนเนาะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นจะเป็นที่ว่าเฮ็ดบูรณะใหม่ เนาะ สบายดี โอ้ยโชเฟอร์รถเฮานี่เนาะ จุดใหม่เนาะแต่ว่าเฮาไปเบิ่งแต่ว่าเพิ่นสิ ปรับปรุงใหม่เนาะท่านผู้ชมเฮา ที่ว่ากำลังเริ่มการก่อสร้างที่ว่า เทพื้นกันเปื้อนเนาะ ก็สิเป็นประมาณห้องน้ำท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอาศัยห้องน้ำแต่ละรวมห้องน้ำเปื้อนเปื้อนละดูด ไว้ผังนี่เนาะเพื่อจะเอาลง เฮาสิเข้าไปห้าน ฟักเนาะเปลี่ยน สินค้า ไปเปลี่ยนในผักก็พี่น้อง เพราะว่าซื้อบ่ถูกเนาะ ซื้อในผักแต่ว่าแนวผักก็ถือว่าเอามาแต่ ในผักเทียบพี่น้อง ทุกอย่างเนาะ <coughs> ปะ เปลี่ยนอันนี้ในเพิ่นเอาบ่ถึกวานในบ่โทเอาอันในอัน ผักกาดแกวกนี่ ในผักกาด
สดธรรมดา
ซื้อหยังสักหายสมบูรณ์ บ่โอ้ สินค้าต่างๆเนาะท่านผู้ชมพอเป็นในผัก ที่ว่าคนเฮ็ดการเกษตรที่ว่ามาซื้อร้านป้าได้เลยเนาะ ในผักก็จะได้ใช้ในผักที่ว่าเอามาแต่ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะคือฝั่งไทยเป็นที่ว่าสำเร็จรูปเนาะ
เอาละเอาหูไปพี่เด้อ กัดแก่งมันเลย
แกะมันเลยเนาะ โตเป็นห่อบ่มีเนาะปะ ตัวนี้ก็ออกดีบ่เป็นห่อมีบ่บ่อนอันห่อเป็นขายอันน้อยๆฮะ
มี
เอาตัวนั้นแม่นล่ะ พอเพิ่นยามันบ่ออก ซื้อหยังหัวหน้าเฮา อ๋อ
เราเมื่อถิ่มมาล่า
ปลูกบ้านใดนี่ ลง
อยู่พุ่นเลย
บ่
บ้านเมีย
บ่โอ้หัวหน้าเฮา หัวหน้าเสียงเฮานี่ก็ขนาดได้บุก สินค้าหลาย พา พี่พาน้องเลาะเบิ่งโซนที่ว่าเพิ่นขายของกินสุก สิออกไปด้านหลังพุ่นเนาะ ตัวนี้คือห้านเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ ภาษาไทยเฮาถือเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว เพียบพี่น้องตลาดหลักสามเฮานี่ใหญ่เนาะ
ซื้อสมพักเฮีย
ซื้อส้มผักโอ้ เกี่ยวข้าวละขนาดแล้วเนาะเกี่ยวแล้วบ่เข้า
เกี่ยวแล้ว
บ่ เกี่ยวแล้วเนาะมีแต่เฮาซื้อตัวนี้ไปให้
ให้พวกเกี่ยวข้าว
พวกเกี่ยวข้าวกินหรือว่าขึ้นมาซื้อต่างๆสินค้า เพิ่นเปิดร้านขายสินค้าพี่น้อง <coughs> พาพี่พาน้องเลาะจนสุดฮอดโซนพักพุ่นแล้วเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเฮา เพราะว่า วันที่13มื้อนี้เนาะที่14 15ถือว่าไปอัปโหลดอยู่ งานบุญออกพรรษา ช่วงเฮือ คนเพียบพี่น้องตอนเช้าเนาะเริ่มหลายตอนนี้6 โมงปลายเนาะ สินค้าเพียบตลาดหลักสามเฮานี่ใหญ่พี่น้อง เพราะว่า <coughs> เป็นตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่ง แขวงคำม่วนเฮา ที่เป็นตลาดนาโบหลักสองหลักสาม แล้วก็เพชรมณีเนาะ แล้วการตลาดดอนป่าไม้เปิดใหม่หลายตลาดเนาะพี่น้องเฮาแขวงคำม่วนเฮาเนี่ย เสียงน้องเนาะพี่น้องเฮาเสียงรบกวนหลาย ค่อยจะถ่ายลิงก์ยาวเลยเด้อพี่น้องเฮา สิลิงก์ยาวไปฮอดห้านสินค้าเพราะว่านานแล้วบ่ได้ อัปโหลดให้ ท่านผู้ชมเฮาได้เห็นเนาะ สินค้าต่างๆโซนป่าหลาย ตัวนี้ก็คือป่าลาวเฮาพี่น้องป่าน้ำคลอง ส้มหมูส้มหยัง อันนี้ก็ป่าลาวเฮา โซนนี้เพิ่นจะคว้าออกใหม่ท่านผู้ชมเฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นจะขยายตื้ม แล้วก็สิมุงเพื่อให้ลูกค้าบ่ให้ฝนรั่วใส่เนาะท่านผู้ชม เป็นการดีแต่บ่ตากแดดแล้วก็ยามฝนถือว่า อยู่สบายเนาะท่านผู้ชม เก็บแพงเก็บถูกแต่ว่าแล้วแต่ เพิ่นเพราะว่า ข้อยก็บ่ฮู้ละเอียดเนาะการที่ว่าเพิ่น เก็บเพิ่นคว้าออกมาตื้มอีกเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเจ้าของตลาดบูรณะ ละเอียดเลย ปลูกเอาบ่
บ่ได้ปลูกนะอยู่ในโคกมันเลย
อยู่ในกกเรามาขายเนาะมาแต่บ้านใดนี่
บ้านโคกเสาเงิน
บ้านโคกเทือนไกลที่บ่ออกจากแข่งขมวนไปนี่ประมาณจากหลัก
โอ้ย
ฮะ
เว้นนะบวกเว้าบ่จัก
แว่นะบวบนี่บ่ละบ่ไกลไปไดเนาะพี่น้องอันนี้เนี่ยกิโลนึง 10,000 บ่
แต่นี่กิโล10,000
10,000 เนาะมะกอกขายเป็นโลบ่
เป็นโล
หาเลาะเบิ่งด้านนั้นก่อน ตัวนี้เพิ่นสิคว้าออกใหม่เนาะ อยากยินเสียงเพลงจะน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์เนาะถ้าเสียงเพลงเข้าเนี่ยก็ เป็นการติดลิขสิทธิ์แต่ว่าเฮาสิไปแก้ไขใหม่เนาะ เฮาสิเลาะยาวเลยเนาะบ่ได้ตัดคลิปแบบ โซนยาวเลย ตัวนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าเนาะ หรือว่า FC เก่าเพิ่นขายเครื่องแห้ง
60 60มาเลยบ่ตัวนี้50
อันนี้ปลาบ้านเฮาพี่น้องปลานิลบ้านเฮาเนาะ
แม่ปลานิลบ้าน
ขายเป็นกิโลบ่นะ
แม่นโล10,000เอาแม่
โล10,000
ถูกๆหนึ่ง ปลาสดๆใหม่ๆหากเอาขึ้นมามากิน
ได้บ่โลหนึงนี่
ได้แล้วเนาะ
ฮะ
เกือบสอง
เอาสั่งบ่เนาะหาหมดเท่าใด บ่ได้เน่าบ่
โอ้ยหากเอามาหากเอามาตอน3 โมงนี่นะ
บ่โอ้
ปลาแบบปลาน้ำของนะมันขึ้นหัวละกัน
บ้านใดก่อนนะสาว
บ้านนาตา
โอ้บ้านนาตาด <laughs> บ้านนาตาด
ติดกับขัว
บ้านนาตาดพี่น้องก็สิเคยเห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะไปทางนี้แหละ
ติดกับขัวลาวไทยเด้
ติดกับขัวมิตรภาพลาวไทย
โลครึ่ง
ที่14จะไปอัปโหลดอยู่ ที่ว่างานออกพรรษาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะ จะได้ ร้อน
ร้อยลูกพี่
ว่า ไม่ได้ขายดีจะว่าบ่ได้ไปส่งเราบ่
10,000ในรถคันหนึ่งเรา
10,000บ่รถคันหนึ่งโอ้โชคดีเนาะ
ให้เลยจ้ะรถเราใหม่ๆเลย
โชคดีเนาะโชคดีเนาะ ข้าประจำเจ้าเก่าจะได้ บ่ได้กินบ่ได้พบกันนานละเอาบ่เนาะ จักจอกจักแก้วบ่ได้บ่
ไปขายเลย
บ่โอ้นี่แหละเนาะคนละนะไม้ตลาดหลักสามเฮาเนี่ย โอ้มุงไม้เลยท่านผู้ชมเห็นบ่ มุงคนบ่หัวใช่เนาะ เฮาสิพาท่านผู้ชมเกี่ยวไปโซนในเนาะด้านใน ด้านในคนหน่อยหนึ่ง ด้านในเนาะ ด้านใน ท่านผู้ชมบางคนก็คงที่จำได้เนาะ แต่ว่าเฮิงๆจะอัปโหลดเทื่อนึงให้ท่านผู้ชมได้เห็นถ้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ตลาดเฮา ตัวนี้จะเป็นที่ว่าฮักยาเนาะเพราะว่า ยาดีเจ็บแอวเจ็บหยังมีทุกอย่างครับผู้ชมเนาะเพราะว่า บองเหล้าหรือว่าไหนๆก็มีหมด ຖົงเท่าใด อันเป็นຖົงนะ 28 27. เดี๋ยวนี้เຂົ້າใหม่ลงแล้วบ่ เຂົ້าเฮานี่
ເຂົ້າໃໝ່ນີ້ ເຂົ້າໃໝ່ງາມ.
ໂລເท่าใดເຂົ້າໃໝ່?
ມີ 17 18 ตอนนี้
17 18 16 ก็มี ข้าวก่ำก็มี ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ เพียบฮ้านเพิ่นเนาะ ฮ้านขาประจำบ่าวแปงบ้านนาเนาะ สนับสนุน จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้ซื้อซ่อยเพิ่นแล้วเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้อัปโหลดให้ท่านผู้ชม สะหวันนะเขตบ่ หรือว่าเฮาสิไปเวียงจันทน์ก็ต่อใส่รถนี่เพิ่นไปส่งเนาะ สิเว้าแล้วคิวรถรวมเนาะ หรือว่าเวียดนาม ไปเวียดนามก็อยู่นี่ อยู่ด่านตัวนี้เนาะ จะมาหยุดเดี๋ยวนี้เนาะ โซนนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ขอจบเนาะ ขอจบคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอปิดเพียงส่ำนี้ เพราะว่าวิดีโอหน้าไปพบกันใหม่ท่านผู้ชมเนาะ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ช่องบ่าวแปงบ้านนา ขอขอบใจเนาะ หมดทุกท่าน